ทดสอบ แบลงค์กัน ก่อนส่งวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบลงค์กัน กระบอกนี้ ลูกค้าอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ EKOL ASI นั่นเอง ตัวปืนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แถมกระสุน สิบ นัด ลูกค้าก็สั่ง กระสุน หกร้อย บาร์แรงโคตรเพิ่ม <laughs> ตัวนี้ดังสุดแล้วนะครับ ตัวนี้งานของโอกสารนะกล่องละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่ม สาม กล่องนะครับ แล้วก็น้ำมันล้างก็ว่ากันไป ร้านก็จะยิงทดสอบด้วยกระสุนปลอกเงินนี้เลยนะครับ แบลงค์กัน คือสิ่งเทียมอาวุธนะ ไม่สามารถยิงกระสุนปืนจริงได้นะครับ เวลายิงมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองเนาะ รูปทรงมันอาจจะคล้ายปืน มากๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ อาวุธปืนนะครับ ยิงคนไม่ตายพูดง่ายๆนะฮะ เป็นของเล่นตามกฎหมายเมืองไทยนะ สั่งก็ต้องส่งครับร้านผม ก่อนส่งก็ต้องยิงทดสอบครับ คันบังคับต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามาตรง S ก็คือเข้า safe บิดลงมาหนึ่งคลิกตรง F ก็คือ กึ่งอัตโนมัติ ผมจะยิงทีละนัดสองครั้งนะครับ นี่ไฟมันจะออกปั๊บปั๊บ ถ้าบิดลงมาล่างสุดตรง A นี่นะครับ กดไกแช่ไว้เป็นการยิง full auto ครับ เดี๋ยวดูไฟตรงปากกระบอกนะครับ ยิงมันมากขอบอกแป๊บเดียว หมดหมดแม็ก <laughs> เมื่อกี้ผมใส่ไปเจ็ดนัดนะครับ แม็กก็มีให้สองอัน แม็กยาว ยี่สิบห้า นัดกับแม็กสั้น สิบห้า นัดนะฮะ ชอบก็แอดไลน์มาซื้อได้ครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ